ก็คำโบราณว่าปล่อยเสือเข้าป่าเนี่ยมันน่ากลัวแล้ว
เออ
แต่ปล่อยปีศาจเข้าเมืองเนี่ยมันสร้างความหายนะ
โอ้โห ใช่
ความฉิบหาย มากกว่าหลายเท่านัก เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเราเองก็ได้แลเห็นอย่างชัดเจนว่า จุดสตาร์ทจุดเริ่มต้น ที่มันไม่ถูกต้องตามทำนองคลองธรรมเนี่ย วันนี้เนี่ยนะครับ7 เดือนเนี่ย ที่ชิบหายก่อนเพื่อนคือสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะ
ใช่
วันนี้ไม่มีสภาพเหลืออยู่เลย สิ่งเหล่านี้นะครับ มันก็เกิดมาจากเรื่องเดียวกัน
เดี๋ยว
กระบวนการยุติธรรมทั้งปวง พังพินาศย่อยยับ
อืม
ความน่าเชื่อถือความศักดิ์สิทธิ์ นะครับแทบจะอับปางกล่าวปาวสาน เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ หลักที่สำคัญที่สุดวันนี้เนี่ย นะครับต้องรู้ว่าการดิวกับปีศาจหรือจะทำสัญญากับปีศาจ ก็ต้องรู้ก่อนว่าในอดีตนั้น เขาทำอะไรไว้บ้าง การที่มนุษย์คนหนึ่งเนี่ย คิดจะเปลี่ยนแปลงตัวเองเนี่ย เราเองก็เห็นอยู่แล้วว่าไม่มีอะไรเปลี่ยนเลยนะ การกลับมาขออนุญาตแล้วขออนุญาตอีก เพื่อจะกลับมาเลี้ยงหลาน วันนี้ก็หลานอะไรบ้างหลานนิดหลานอ้วน หลาน หลานเห็นไหมเอาแค่เรื่องแรกก่อน ไหนอ่ะ เห็นไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ การออกตนออกตัวอย่างไรก็ตามเนี่ย คนที่เป็นคู่ดีลผมก็ไม่รู้ว่าขณะนี้อยู่ในสภาพอย่างไร แต่การแสดงท่าที เรื่องเตรียมการจะลงพื้นที่ นะครับด้วยความคึกคักความคึกขนองนั้นเนี่ย ชี้ได้เห็นอย่างชัดเจนว่า ไม่ได้เลี้ยงหลานนะ
อืมใช่
เพียงแต่ว่านี่นะครับช่วงรอยต่อของละครนี้เนี่ย ถ้ามีการเบี้ยวกัน และท้ายที่สุดนั้นเนี่ยนะครับก็ปล่อยจนกระทั่ง เดือดร้อนประชาชนกันใหม่เนี่ย อะไรจะเกิดขึ้น ความเป็นจริงนั้นเนี่ยนะครับแน่นอนที่สุดนั้น คู่เดียวเขาก็ปล่อยตลอดนะ
อืมอืม
แม้กระทั่งแต่บัดนั้นยันบัดนี้ นะครับกลับมาอย่างเท่ๆก็ให้เท่ๆ
ใช่
นะครับและก็เท่จนกระทั่งองค์กรอื่นๆเอียงกระเท่เร่กันไปหมดเพราะว่าต้องสุดจากความต้องการที่ต้องการกลับมาอย่างเท่ๆแม้กระทั่งวันนี้ก็ตามนะครับอัยการสูงสุดก็มีมติ นะครับที่จะไม่อุทธรณ์ในคดีของนายกยิ่งลักษณ์นะครับนั่นก็คือหมายความว่าปลอดโปร่ง
ใช่
นะครับว่าสามารถที่จะเดินทาง กลับมายังประเทศไทยได้ ทีนี้เนี่ยนะครับ เรื่องเงินดิจิตอลนะครับที่มีการประชุมกันสักพักที่ผ่านมานี้เนี่ย ก็ทำท่า ว่าจะไม่กู้อีกแล้ว ทีนี้ไม่กู้ไปแจกไตรมาส 4เนี่ย ที่บอกว่าแจกครบทุกคนคุณจะแจกอย่างไร เห็นไหม คือทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยนะครับมันไม่มีอะไรที่ ชัดเจน ส่วนเนี่ยนะครับ การสร้างความหวัง ว่าจะมีการลงทุนเท่านู้นเท่านี้โดยการคาดการณ์ของ BOI ยิ่งสัมผัสจับต้องไม่ได้ นะครับจะกี่แสนล้านก็ตามแต่มันก็เป็นลม นะครับไม่มีข้อเท็จจริงที่ปรากฏ อยู่ในขณะนี้เลย บ้านเมืองเดินมาถึงจุดที่กำลังต่ำทรามที่สุดอยู่แล้ว นะครับว่า เรื่องระบบความเชื่อความศรัทธาทางการเมืองนี่ประชาชนก็ นะครับถ้ายอมรับในสภาพอย่างนี้ได้เนี่ยเราต้องยอมรับว่าเราอยู่ในประเทศตอแหลแลนด์กันแล้วนะ คือหมายความว่าต้องปรับอยากจะได้ดีต้องตลบตะแลง นะครับลวงโลก นะครับ กะล่อนปลิ้นปล้อนทุกวิถีทาง คำขวัญวันเด็กต่อไปจะเขียนว่าอย่างไง ที่จะสร้างแบบอย่างกัน นะครับเราเดินมาถึงจุดอันเนี้ย ก็คือหมายความว่าการปฏิบัติการทางการเมือง นะครับที่พยายามจะสร้างปีศาจใหม่มา
ใช่
แต่ความจริงปีศาจเดิมมันยังอยู่นะ
อืม
คือเข้าใจว่าพอไปสร้างปีศาจหนึ่งแล้วก็มาจับมือกับปีศาจเดิม ไอ้ปีศาจเดิมมันร้ายกว่าปีศาจใหม่นะ ปีศาจใหม่มันยังควันน้ำนมอยู่เลยนะ เพิ่งหัด ยังดูดเลือดยังไม่เป็นกำลังซ้อมทำท่า และไม่น่ากลัวอะไร
อืม
คือดูเสมือนหนึ่งว่าน่ากลัวเนี่ยคือต้องไม่ลืมก่อนว่า นะครับปีศาจเก่าในเขา19 ล้านเสียงมานะครับ377บริหารประเทศเป็นนายกมา5 ปี ปีศาจใหม่ยังไม่ได้ทันทำอะไรเลย หัวหน้าปีศาจใหม่ยังเหยียบสภาได้ไม่กี่นาที เห็นไหมนี่พรรคกำลังจะโดนยุบเห็นไหมจะถูกตัดสิทธิ์ลามกันไปถึงนะครับเรื่องจริยธรรมกับ44 สส ก็ไม่เห็นจำเป็นจะต้องใช้บริการกับปีศาจเก่าเลย
ใช่
ปีศาจเก่าก็แค่นำความเสื่อมมาให้เท่านั้นเอง และสร้าง นะครับสร้างข้อสงสัย ให้เกิดขึ้นในหมู่ประชาชนมากมายว่า เหตุการณ์ของบ้านเมืองที่เดินมาถึงปัจจุบันนี้ นะครับ มาจากการดิวอย่างที่ว่า และก็พยายามจะสร้างกระแส วงกอสซิปทั้งหลายเนี่ยนะครับในวงลับหลังเนี่ย ที่ข่าวที่ปล่อยและพิสูจน์ไม่ได้
อืม
ก็ไปสร้างจิตวิทยาหมู่ ให้กับคนการเมืองให้กับคนที่อยู่ในเกี่ยวข้องในเชิงอำนาจว่าต้องเป็นอย่างนั้นเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม นะครับยุทธการฟ้าใสที่ว่า ทีนี้เนี่ยนะครับพอบ้านเมืองมันเดินมาถึงจุดนี้เนี่ย ลองดูการแก้ไขปัญหาในสำนักงานตำรวจแห่งชาตินายกบอกว่าต่อไปจะหยุดพูดแล้วเอา คือหมายความว่าการแก้ไขของคนที่เป็นผู้ปกครองนั้นเนี่ย ต้องรู้ว่าปัญหาวันนี้มันเกิดวิกฤตศรัทธาแล้ว
ใช่ใช่
ตัวเองจะต้องนั่งบัญชาการ นะครับนี่ก็ นอกจากบอกไม่มีอะไรพูดเพิ่มแล้ว ทำหน้าที่อย่างเดียวชวนไปดูฟุตบอล เอาละเชียร์ทีมชาติไทยใครก็เชียร์กันทั้งนั้นไม่มีใครไม่เชียร์หรอกแต่ว่าปัญหาในฐานะประธานนะครับกตร.ในฐานะนายกรัฐมนตรีเนี่ย ซึ่งตัวเองก็มีข้อผิดพลาดเหมือนกัน เรื่องการแต่งตั้งผู้กำกับนี่ชัดเจน เรื่องการนี้นะครับแต่งตั้งผบ.ตร.ก็มีการร้องอยู่ในขั้นตอนของปปช.เช่นเดียวกัน แต่เราอยากเห็นภาวะของการเป็นผู้นำ ว่าที่จะต้องเนี่ยนะครับพลิก นะครับพลิกองค์กรให้เนี่ยนะครับจากวิกฤตศรัทธาให้เกิดความศรัทธาขึ้นมาได้วันนี้นี่เละไม่มีที่ชิ้นดีนะ
ใช่
แล้ว นายกก็บอกว่าพอละพูดตอนนี้พอละ
อืม
ที่เหลือก็ให้ว่าตามกันตามกฎหมาย แต่ว่าเนี่ยนะครับเรื่องราว มันต้องเข้าใจว่าตำรวจเนี่ยเป็นผู้มีหน้าที่รักษากฎหมายนะ แต่ว่าองค์กรที่ทำหน้าที่รักษากฎหมายเนี่ย พังเสียยับเยิน และก็กลายเป็นองค์กรที่ทำผิดกฎหมายเสียเอง เราเนี่ยนะครับวาดหวังกันว่าเรื่องการปฏิรูปตำรวจไม่มีทางกล้าแล้ว
ใช่ใช่
แค่นี้เนี่ยนะครับแค่นี้เราก็เองก็เห็นว่า วุฒิภาวะของการเป็นผู้นำเนี่ย ท่านเดินไปไม่ถึงจุดนั้นจริงๆนะ วันนี้เนี่ยเมื่อเรื่องใหญ่เป็นอย่างนี้มันจะต้องสั่งการอะไรเป็นเรื่องเป็นราว ยกเครื่องนะครับเพื่อสร้างความเชื่อมั่น ให้เกิดขึ้นกับประชาชน นอกจากนี้นะครับการให้มาช่วยราชการ แล้วหลังจากนั้นไหม
อืม
ไปจับมือจูบปากชื่นมื่นแล้วก็หลังจากนั้นก็เละตุ้มเป๊ะ จนกระทั่งบัดนี้ ถามว่านี่นะครับจะมีมาตรการแก้ไขอย่างไรไม่มีคำตอบเลย
อืม
และเนี่ยนะครับ เรื่องดิจิตอลวอลเล็ตนี่ก็ไปใหญ่
อืม
เพราะเนี่ยนะครับนัดประชุมอีกทีวันที่10 เมษายน ว่าจะเอาอย่างไรและจะประชุมอีกทีตอนปลายเดือน ทีนี้ว่าไอ้ที่จะไปแจก นะครับตอนไตรมาสสุดท้ายเนี่ย ผมไม่แน่ใจว่าจะอยู่ถึงหรือเปล่า นะครับยกเว้นว่าคู่ดิวมันกระจอกเกินไป นะครับคู่ดิวมันงอกง่อยทำยังไงกระจอกก็มีคำว่างอกง่อยเนี่ย นะครับก็สมน้ำหน้า แต่ว่าเนี่ยนะครับ แต่ว่าเรื่องราวทั้งหมดนะมันโกหกแล้วโกหกต่อ
อืม
พูดแต่ละครั้งเนี่ยนะครับตั้งแต่หาเสียงเป็นรัฐบาลแถลงแต่ละครั้งแต่ละครั้ง ไม่อยู่กับร่องกับรอยเลย ก็สร้างความหวัง ไปเรื่อยๆขยับนิดขยับก็เรียกว่าจะขยับความหวัง และให้คนไทยซึ่งอยู่ในภาวะที่ยากลำบากอยู่แล้ว ก็รอความหวังกันไปเรื่อยๆและมันไม่สมเหตุมันไม่สมผลเลยนะครับว่า เหตุอะไรล่ะ นะครับว่าทำไมจะต้องไปรอในช่วงไตรมาสสุดท้าย จะต้องการตั้งงบประมาณ ปี68คุณจะเอางบประมาณขนาดไหน หรือว่าคุณจะแจกเรียง เห็นไหม ไอ้นี่ก็ไม่ได้แจกพร้อมที่ต้องการแรงสะพัดทางเศรษฐกิจมันก็ไม่สมเหตุสมผลอีกแล้วแหละ
คือถ้าย่อยเมื่อไหร่นี่จะส่งผลกระทบกับเรื่องที่คุณกระตุ้นเศรษฐกิจนะ
ไม่ได้กระตุ้น
มันย่อยไม่ได้
อืม
มันเหตุผลที่
ไอ้เนี่ย
กระตุ้นไม่ได้
คุณต้องมัดมันย่อยไม่ได้
อืม
กระตุก
อืม
พังงาบพังงาบ เพราะว่านี่นะครับพอถึงที่สุดแล้วเนี่ย คือไม่ว่าคุณจะออกแบบไหนเนี่ยเห็นไหมเจตนา ไตรมาส 4เนี่ย ก็ต้องการงบประมาณ68วันนี้ก็ทำท่าอึ้มอึ้มอ้ำอ้ำว่าจะไม่กู้อีกแล้วเห็นไหม คือปัญหาว่า เวลาที่จะเสนอนโยบายเนี่ย นะครับที่คิดใหญ่ทำเป็นเนี่ย นะครับใครก็พูดได้แต่คนที่ทำได้มีแต่เราเนี่ย และท้ายที่สุดวันนี้เป็นยังไง นี่โหลยถ้วยสุดๆคือหมายความว่า ทำไม่ได้ก็สารภาพเสีย
แต่ผมดูแล้วเขาอาจจะหาทางทุกวิถีทางนั้นลาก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 ไปเนี่ยไอ้ที่บอกไตรมาส 4เนี่ยก็ต้องไปดูว่าปีหน้าจะมีเลือกตั้ง
อบจ.
อบจใช่ไหม
กล่าวว่าไปตรงนั้น
เอาไปเชื่อมตรงนั้นอีกใช่ไหมเออ
ใช่ เพราะนี่นะครับเพราะเลือกตั้งอบจ.ประมาณ มกราหรือกุมภา
เออ
นะครับไปแจกธันวาห
เอัอ
วละหมื่นเลยทีนี้ชิบหายไว้ว่อนหมดอ่ะ <laughs> ถ้าอยู่ถึงอ่ะ <laughs> คือการคิดเห็นไหม
เออเออเออ
การคิดเนี่ยเขาไม่ได้คิดมุมมองว่าถ้าต้องการจะแจกเงิน
อืม
วันนี้คนยากลำบากแล้ว แต่ว่าพอไตรมาส 4มันเอาคิดไม่ได้มันอบจ.มันที่ว่าเนี่ยอย่างที่เราว่า นะครับเพราะว่า แน่นอนที่สุดในกระแส ที่มันมีปัญหาจริงๆเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับมันคิดเป็นอื่นไม่ได้แต่ว่าเอาเงินของประเทศ โดยหวังผลเรื่องแบบนี้มันจะได้ ถ้ามีโอกาสเดินถึงวันนั้น คือผมยังยืนยันว่ากรณีเดียวที่เดินถึงวันนั้นคือคู่ดิวนี่กระจอกงอกง่อยที่สุด
ใช่ใช่
ถ้าคู่ดิวมีความเป็นนักเลง นะครับและมีความมั่นใจในการนี้พยกให้หมด ยกให้ทุกเรื่องเลย นะครับ
คือสงสัยอยู่ว่านี่มันดิวเพื่อบ้านเมืองมันดิวอะไรกันแน่
อันนี้มันเป็นดิวกับพระเวสสันดรนี่เหรอเนี่ย
มันดูแล้วมันไม่เหมือนกับที่มันพยายามอธิบายกัน
เนี่ยได้หมด แต่ว่าที่เสียนอกจากเสียคนยังไม่เสียอะไรทีนะ
เออ
ครับก็คือหมายความว่าไอ้เรื่องที่เห็นไหมเรื่องการจะไปปรากฏตัวที่ไหนก็ตาม แต่ว่าลืมนึกไปว่าตัวเองพักโทษอยู่ในขณะที่ อยู่ในการพักโทษในกรณีพิเศษอายุ70และป่วยช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ ยิ่งแข็งแรงมากเท่าไหร่พี่นกเขาดูดิ วันนี้ถามว่าใครต้องกินยาแก้ปวดเอา
เออนะ
ระหว่างหมอโรงพยาบาลตำรวจกับกรมราชทัณฑ์
เออใช่
ก็วันที่ข้าราชการกระทรวงพาณิชย์ที่ทำเรื่องจำนำข้าวแบบนี้
ใช่
วงการโทรศัพท์ก็แบบนี้ กรมสรรพากรก็แบบนี้ นะครับแข็งแรงสุดมีความมั่นใจสุดๆอำนาจเป็นของเราประเทศเป็นของเรา แต่พอต่อมาเวลามันเปลี่ยน ติดคุกกันระนาวหมด วันนี้ก็เหมือนกัน นะครับผมไม่แน่ใจว่านะครับสถานการณ์ที่ไปตกลงรับปากอะไรกันนั้นนะครับว่าท้ายที่สุดจะมีการควบคุมดีลอะไรกันหรือไม่หรือว่าจะเล่นละครถึงขนาดว่า ตบตาชนิดที่ นะครับซ้อนแล้วซ้อนอีกนะครับเป็นหนังที่พลิกแล้วพลิกอีกพลิกอีกพลิกแล้ว แต่ว่าอย่างไรก็ตามนั้นเนี่ยนะครับ สิ่งที่เราได้เห็นอย่างชัดเจนวันนี้ก็คือว่ามันไม่มีอะไรเลย ที่เป็นชิ้นเป็นอัน นายกนี่นั่งไม่ติดที่อยู่แล้วนี่ชัดเจน นะครับคนนั่งไม่ติดที่นี่เป็นคนที่กังวลที่สุดอยู่แล้ว จะบอกว่าจะไปตรวจราชการอะไรก็แล้วแต่ แต่ว่ามันต้องมีเวลาในการนั่งบัญชาการ
ใช่
ในการแก้ไขปัญหาเอาสำนักงานตำรวจแห่งชาติมา มันต้องเรียงมาเอาเป็นเรื่องเป็นราวจะต้องมีแผนออก1 2 3 4
ตอนนี้สภาพความน่าเชื่อถือหรือการยอมรับการ กำกับดูแลการสั่งการ จากเศรษฐาไปสู่นักการเมืองสู่ข้าราชการนี่ผมคิดว่าไม่เหลือแล้วนะ หมดสภาพไปแล้วอืม
เพราะว่าเนี่ยนะครับเมื่อตัวจริงเสียงจริงเขาโผล่เนี่ย
อืม
โดยพฤตินัยอย่างไรมันก็ใหญ่กว่าอยู่แล้ว
ใช่ใช่
นะครับทางนิตินัยนะครับเอาละมีอำนาจตามรัฐธรรมนูญก็ว่ากันไปเถอะ แต่ประเทศนี้เนี่ยขุนอยู่นอกกระดานทั้งนั้นเนี่ย
อืม
นะครับและก็ท้ายที่สุดถามไม่ต้องมากถามความเชื่อก็รู้แล้ว เอาวันนั้นอันดีเนี่ยเศรษฐาทวีสินไม่ได้เข้าพรรคด้วยนะ
อืม
ก็พรรคจะไปยืนเก้ๆกังๆเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
เพราะว่าสถานะความรู้สึกกับสสกับสมาชิกพรรคเนี่ยกลายกันเป็นคนละเรื่อง ผมก็อยากให้นายกทักษิณลงพื้นที่เร็วๆนะ คืออยากจะได้ดูบรรยากาศ
ไม่ต้องอายแล้ววางโปรแกรมออกมาเลย
เปิดเวทีปราศัยเลยเปิดเวทีปราศัยเลย
เออ
นะครับไปที่ไหนก็ นักการเมืองขนคนได้ทุกคนอยู่แล้วนี่
เออ
นะครับจะเอากี่หมื่นล่ะจะเอากี่เป็นแสนก็ยังได้ ก็จัดสิ
อืม
เดินสายปราศัยเลยกำลังขาขึ้นอยู่เนี่ย
อืม
เพราะเนี่ยนะครับถ้ามั่นใจคือผมก็อยากดูน้ำหน้า
เออเอาเลยเอา
นะครับคู่ที่ดูเหมือนกัน ว่านะครับว่าสถานการณ์ที่ว่าหลังมีนานะครับ10 เมษา หลังสงกรานต์นะครับคือสุดท้ายเนี่ยนะครับจะต้องไปใช้วิธี เปิดรูรั่วอยู่แถวหลังวันที่11 พฤษภา เริ่มจะต้องไปตีความว่าขณะรักษาการยังโหวตได้หรือเปล่า คือความจริงจะไปอับอายตรงนั้นกันทำไม
เขาเตรียมการกันแล้วเขาศึกษาข้อกฎหมายแล้ว
คือหมายความว่าถอยคือหมายความว่า ถอยทีละตอนถอยทีละตอนแล้วก็ไปแก้ไขปัญหาทีละตอนให้อับอายขายขี้หน้ากันทำไมโดยไม่จำเป็น และที่สำคัญที่สุดคือว่า ความที่แบบนี้ความที่แกว่งแบบนี้ผลร้ายนี่เกิดขึ้นกับพรรคก้าวไกลนะ
ใช่ใช่
เพราะเนี่ยนะครับยิ่งทาง นายกทักษิณแข็งแรงพรรคมากเท่าไหร่เขาก็ไม่สบายใจกับก้าวไกลมากเท่านั้น เพราะฉะนั้นพวกนี้ก็จะเดือดร้อน ทวีคูณตามลำดับ อย่างไรก็ตามนั้นเนี่ยนะครับผมเองก็เห็นว่าในบรรยากาศเนี่ยนะครับการเมืองอย่างไรก็ตาม ไม่กี่วันข้างหน้าเราคงจะได้เห็นอะไรดีๆนะครับอาจจะเห็นนะครับเห็นความทุเรศก็ได้ เห็นการเปลี่ยนแปลงก็ได้นะครับคือมันว่า คือมันเห็นได้หลายอย่าง
เออ
เอาละนะครับก็ถ้าเป็นไปตามดิว นะครับว่าเอาเมื่อเจรจากันมาก็ถึงเวลาก็ลงระหว่างทางแต่งตัวกันอย่างไรเล่นบทแสดงละครยังไงก็ว่ากันไป แต่ว่าถ้าผ่านเวลาไปแล้วเนี่ย ทีนี้เนี่ยนะครับ พอมันจะมีปัญหาตอนนี้ศาลรัฐธรรมนูญตีความนะ ความรู้สึกของคนมันจะมีปัญหาแล้ว
ใช่
นะครับทีนี้เนี่ยนะครับอย่างไรก็ตามนั้น ผมเองก็คือฟังเวลาของเขามา เพียงแต่ว่าณขณะนี้การระริกระรีจนเกินเหตุนั้นเนี่ย มันจะแสดงจนชักจะเหมือนจริงเข้าทุกที คือหมายความว่าจะบอกว่าแสดงก็ได้แต่ว่าแสดงไปแสดงมามันจะอิน ทีนี้ก็ ค่าเป็นประเทศเหมือนอย่างที่บอก
เออ เนี่ย
เมื่อก่อนมีเรื่องตลกเขาเขียนใน
ภาวะเนี่ย
หนังสือตลกอยู่เรื่อง ว่ามีคนป่วย เนี่ยป่วยเรื่องทางจิตเวชว่าตัวเอง เป็นประธานาธิบดีสิงคโปร์ วันหนึ่งเนี่ยนะครับหมอก็ให้ยากินเรื่อยๆวันหนึ่งเนี่ยนะครับมันก็บอกกับหมอว่าหมอครับ ผมเลิกเป็นประธานาธิบดีสิงคโปร์แล้วโอ้นี่คุณหายแล้วนี่ เปล่าครับตอนนี้ผมเป็นประเทศสิงคโปร์แทนแล้วครับ <laughs> ไอ้นี่ต้องให้ยาเพิ่ม <laughs> ถ้าเดินแบบเป็นประธานอรหันต์ แต่พอหมอมันไม่อยากเป็นหมอนี่ชัยโยนึกว่าคนไข้หายแล้วปรากฏว่ามันเป็นประเทศละ
บ้านเรามีหลายคน
นี่ไง มีหลายคน
มีหลายคนตอนเนี้ยมีหลายคน
ดังนั้นเนี่ยนะครับผมว่าในจุดสถานการณ์เนี่ยมันเปราะบางอยู่แล้วเดือนเมษาเนี่ยคงจะเห็นความเปราะบางอะไรกันมากมาย เหมือนเมื่อวานเนี่ย เมื่อวานก็พูดฟังไปรอบปปช.ชี้มูลอยู่เคสหนึ่งคลาสสิกมาก
อืม
นายกอบจ.ปัตตานี
อืม
เรื่องการใช้รถหลวงผิดประเภท
อืม
คือเอารถหลวงไปเที่ยวเนี่ย
อืม
ชี้มูลความผิด ทีนี้ชื่อเนี่ยนายเศรษฐ์
<laughs> มาครึ่งนะ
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 ก็ถ้าเทียบเคียงเอารถหลวงไปบ้านจันทร์สองล่าไง
เออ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 
เห็นไหม
เออเออ
แล้วเนี่ยนะครับผมว่าไอ้คดีแบบนี้มันคงมีร้อยเรื่อง
อืม
แต่เลือกชื่อนายเศรษฐ์ เดี๋ยวก็ขาเดี๋ยวเกือบแล้วเกือบ
มา แสดงว่ามาแล้วครึ่งหนึ่งมาแล้วครึ่งหนึ่งเออ
แล้ว คือนี่นะครับผมว่าก็เป็นสัญญาณวับวับเสร็จแล้วนะเสร็จแล้วนะเดี๋ยวอะไรเดี๋ยวอะไร
เออเออ
เห็นไหม ไม่มีไม่คุยผมว่าและโดดคดีเดียว
อืมอืม
อืม
คือหมายความว่าปกตินายกอบตนายกเทศบาลนายกอบจตายเรื่องนี้กันเยอะ
ครับ
ใช่ใช่
และศาลพิพากษาลงโทษทุกราย
อืม
เออโดนทุกราย
นับเป็นกรรมด้วยนะ
ใช่
ครับ
บางกรณีเนี่ยนะครับ200 กว่าปีเนี่ย
อืม
เพราะว่าใช้กี่ครั้งกี่ครั้งกี่ครั้ง
ใช่ใช่
และวันนั้น วันที่ไปบ้านจันทร์สองล่าเนี่ยไปฐานะนายกรัฐมนตรีได้ปะ
เออ เนี่ยปัญหา
นี่แหละปัญหา เพราะฉะนั้นการที่นายเศรษฐ์นายกอบจปัตตานี เขายังไม่มีฐานนะแต่ว่า มันเริ่มต้นว่าหมวดส สลาแล้วนะเศรษฐ์
ไม่นี่เขา ส่งสัญญาณมามีเรื่องอื่นของนายกเนี่ยอยู่ในมือของ กกตของปปชอยู่หลายเรื่องนะ
หลายเรื่อง
หลายเรื่อง
เพราะว่าเนี่ยนะครับจอ เรื่องนี้นี่ง่ายตายน้ำตื้น
อืม
เพราะว่ามีการวินิจฉัยหลักมีคำพิพากษา
ใช่ใช่
ศาลฎีกามากมายนะครับในเรื่องการใช้รถผิดประเภท ลง 100% นะครับวันนั้นเอาวันนั้นก่อน
ใช่
ไปในฐานะนายกรัฐมนตรีไปได้ไหม เรื่องอะไรของนายกรัฐมนตรี
ใช่
เห็นไหม เทียบได้กับนายเศรษฐ์ที่ใช้รถไป เที่ยว ซึ่งผมก็เข้าใจเขานะบางทีคนเราเดินทางนะครับใช้รถไปดูงานพอแวะพวกกับไปสถานที่ท่องเที่ยว ก็อาจจะเข้าเห็นไหมจะไปเปลี่ยนรถที่อบจ.มันก็มีปัญหาแต่ว่าเมื่อ หลักของคำพิพากษาการวินิจฉัยเนี่ย
เออ
ได้เดินแบบนี้กันมาโดยตลอดนี่เห็นไหม มันแปลกๆอยู่ และที่สำคัญที่สุดนั้นเนี่ยนะครับ ภาพที่เราเห็นเมื่อวานที่พรรคเนี่ยนั่นคือสิ่งที่เห็น หรือสิ่งที่ต้องการให้เห็น เราต้องรอดูภาพที่เรายังไม่เห็น
ใช่ใช่ใช่
เพราะแน่นอนที่สุดมันไม่มีแค่เท่าที่เห็นหรอกนะครับมันก็ได้ทั้งสองมุม
เมื่อวานผมเห็นภาพมันเหมือนกับภาพถูกพยายามนำเสนอถูกเซตเนี่ยหลายเรื่องแต่ถ้าบอกว่า คนเยอะไหมเนี่ย ผมถือว่าคนน้อยมากๆเลยคนน้อย
กองทัพผู้สื่อข่าว
มากๆแล้วก็ไปเห็นภาพของ ลูกสาวเขาอะ ที่แถลงข่าวแล้วมี backup ข้างหลัง
ครับ
คนมายืน
ครับ
คือพยายามให้ดูเหมือนเป็นคนรุ่นใหม่คนรุ่นอะไรต่างๆแต่ว่า คือ ลูกสาว ของ นักโทษ เด็ดขาดคนนี้คือมัน จะทำยังไงก็แล้วแต่มันจะไม่มีภาพของคนรุ่นใหม่ คือภาพนี้มันจะไม่มีทางเกิดขึ้น แต่ว่าถ้าทำมากไปเนี่ยมันจะกลายเป็นภาพอีกภาพหนึ่งแล้วมัน จะเสียหายมากกว่าเดิม
อืม
ฉะนั้นภาพต่างๆที่พยายามเซตออกมาเป็นกระบวนการคือเขาสู้ในลักษณะของอย่างเช่นการไปร้าน ตัดผมที่สีลมเนี่ย คือโดยปกติเนี่ยก็คือเขาก็จะเรียกไปตัดที่บ้าน ใช่ไหม ทีนี้พอไปภาพร้านตัดผมที่สีลมเนี่ยคือมันเป็นพื้นที่สัญลักษณ์
อืม
เข้าใจไหมก็คือต้องการอ่ะเหมือนกับฉันไปได้ทุกที่นะฉันมานู่นนี่อะไรต่างๆคือก็เขียนบทแล้วก็ทำแล้วก็ทำให้มันเร็ว จะได้ดูไงได้ดูว่าสมมุติว่าคุณทำสำเร็จไปเลยเนี่ยจนถึงสิ้นปีเนี่ย แล้วไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ แสดงว่าคุณอยู่ยาว คุณทำเลย เนี่ย
นี่ไงก็ดูว่าพูดเจรจาเขา นะครับเพราะฉะนั้นผมว่าโดยสถานการณ์ณขณะนี้เนี่ยก็บอกกับพี่น้องประชาชนว่า ดูด้วยมีสติใจเย็นเพราะว่ายังไม่รู้ว่านะครับว่าไอ้ที่เห็นกับที่ใช่นี่คือเรื่องเดียวกันหรือเปล่า
อืม
เพราะว่าการเมืองในยุคตลบตะแลงปลิ้นปล้อนกันแบบนี้เนี่ย ดูต้องคิดแล้วคิดอีก
ใช่ใช่
เห็นแล้วเนี่ย นะครับบางทีมันบิดเอาเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นก็
อืม
เราต้องติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดแต่ว่าที่สำคัญที่สุดก็คือว่า ผมอยากจะดูสิ่งที่เป็นปรากฏการณ์ลงพื้นที่
อืม
นะครับอยากให้มีภาพปราศัย นะครับโอ้โหเป็นเรื่องเป็นราว
เอาเลยเอาเลย
นะครับ เรื่องดิจิตอลก็ไปแจกเอาช่วงใกล้นายกอบจ.
เออเอาเลย
ขอภาวนาให้อยู่ถึงนะ
เออ
เพราะว่าถ้าอยู่ถึงวันนั้นก็คงจะอยู่ยาวแล้วแหละ
เออ
นะครับยกเว้นว่าคณะที่เขาดิวด้วยได้ปฏิบัติการนะครับจนกระทั่งว่าสามารถที่ควบคุมสถานการณ์ได้เพราะเหลือหมากอีกหมากเดียวเท่านั้นนะ
ใช่
คือกรณีนายกยิ่งลักษณ์กลับ นะครับหมากอื่นๆเริ่มจะเสียตามลำดับนะแล้วเวลาก็ลดน้อยถอยลงแม้กระทั่งจะไปแก้เกม11 พฤษภาอะไรก็ตาม แต่ว่ามันจะทำให้สถานการณ์เนี่ยมันยุ่งยากกันเสียเปล่า
แต่ดอกนี้สู้กันสุดนะดอกที่ยิ่งลักษณ์จะกลับเนี่ยถ้ากลับไม่ได้เลยเผลอๆนักโทษคนต้องออกอีกรอบนะ รอบที่มันจะสู้กันเนี่ยช่วงตั้งแต่นี้ไปจนถึงก่อนสิ้นปีเนี่ยมัน ถ้าไอ้นั่นกลับไม่ได้หมายความว่าไอ้นี่ก็ต้องออกตามไปด้วย
ยังมีอะไรที่ต้องติดตามกันอีกมากมาย
ครับเอาล่ะคุณผู้ชมครับก็อย่างที่ว่าแหละสถานการณ์ในเดือนนี้ก็อีกไม่กี่วันก็จะพ้นแล้วนะครับแต่เดือนเมษา
เดือนเมษาได้มีอะไรสนุก
ยังมีอีกหลายวาระหลายวันนะครับที่เป็นวันเด็ดๆนะครับวันนี้ขอบคุณทั้งสองท่านนะครับคุณจตุพร พรหมพันธุ์คุณนิติธรล้ำเหลือครับขอบคุณครับพี่ตู่ครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดี
ขอบคุณครับพี่นกเขาครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ผมธงชัย คำวิเศษและทีมงานทุกคนลาไปพร้อมกันสวัสดีครับ